ขอกันมามากนะครับสำหรับน้ำจิ้มหมึกย่าง วันนี้จะไปทำน้ำจิ้มหมึกย่างแบบแซ่บๆเลย ได้หมึกไข่สดๆมาจากทะเลนะครับ ไม่ต้องหมักอะไรเลยล้างน้ำเปล่าอย่างเดียว น้ำจิ้มสูตรนี้เป็นสูตรใส่เครื่องปั่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องปั่นก็ตำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปตำแล้ว สีจะไม่สวยนะครับ สีจะออกดำๆนะครับ เพราะมีพริกแดงด้วย ได้หมึกไข่มานะครับ เป็นหมึกกล้วย นี่นะครับ ตัวใหญ่ๆเลย แม่ค้าเขาบอกว่า อะไรดิไข่ไข่ไข่ล้น ไข่จุกปากอะไรเขาไม่รู้แหละเนี่ยแม่ค้าเขาบอกมา อันนี้แม่ค้าเขาก็เอาหัวเอาปากออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มาแบบนี้ก็ นี่เลยนะครับ ดึงออกมาเลย นี่ ดึงหัวออกมา นี่นะครับอันนี้ก็เอาเอาเอาขี้ออกแล้ว คือเราจะทำการเอากระดองออกมาก่อนนะครับ กระดอง นี่กระดอง แบบนี้นะครับนะยัดเข้าไปใหม่ อืมนี่นะครับ เราต้องเอาเอาดองออกมาก่อนนะครับ เอาดองออกมาในการ นี่จิกเข้าไปอ่าแล้วก็เอาดองออกมา ปึ๊บแบบนี้นะครับมาดูไข่ดูไข่ล้นๆเลยเนี่ย นี่บอกโอ้โหนี่นะครับล้นมาถึงนี่เลยเนี่ยครับไข่ล้นๆเลยเนี่ยไข่หมึกเสร็จแล้วก็จะมาเสียบไม้นะครับนี่ครับไม้ต้องเป็นไม้พิเศษนะครับยาวๆหน่อยนะครับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับยาวๆหน่อยฮะลูกชิ้นอะไรไม่ได้ใหญ่จังมา การเสียบไม้ก็ก็จะเสียบจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังอันนี้คือ ด้านหลังคือฝั่งติดกระดองอ่ะอ่านี่นะครับเราเหยียงไปอย่างนี้นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเข้าไปดิโอ้โห เขายากครับเขายากครับอ่าแล้วก็แทงออกมาหน่อยนึงปึ๊บแบบนี้นี่ แบบนี้นะครับแล้วก็เอาเข้าไปอีก ปึ๊บอ่า ทีนี้เราจะแทงให้ทะลุปากเลยนะครับแทงให้ถึงให้ถึงหัวเขาอะ โอเค แบบนี้ ไหนวะ นี่นะครับได้แล้วนะครับ เอาออกมาก่อนนะครับแล้วเอาเข้าไปใหม่อ่า ทีนี้เราก็ต้องให้ถึงหัวเขานะครับ หัวเขาจะได้ไม่หลุด นี่ แล้วก็แหย่เข้าไปปึ๊บ แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ดึงให้ตรงๆนี่ เสร็จแล้วก็มาย่างกันเลยนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ย่างก็ใช้ไฟเกือบแรงนะครับ ไฟกลางเกือบแรง นี่ครับ เอามาดูก่อนนี่ กลับหน้าบ่อยๆนะครับ นี่ การกลับหน้าก็ต้องมีมีตัวช่วยนะครับมีตัวช่วย โอเคเลยนี่แบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ อันนี้อยู่ตรงกลางนะครับรู้สึกว่าจะ สี อันนี้แล้วก็ย้ายได้ย้ายได้อ่า พอเรากลับหน้ามาแบบนี้นะครับก็จะทำการบ้างนะครับบ้าง บ้าง การบ้างนี่ก็ เท่ากับชิ้นที่เราจะจะหั่นนะครับ นี่ โอ้โหร้อนไปฮะ พักเบรกก่อน โอ้ย บ้างนี่ก็คือให้เขาอะ ข้างในอะสุกทั่วถึงนะครับ นี่นะครับบ้างแบบมือเดียวเลยดีกว่าไม่ต้องมาช่วยแล้วร้อน นี่ อืมไม่ได้ต้องช่วย นี่นะครับไข่เขาได้สุกนะครับไข่ข้างในเนี่ยแต่เขาสุกเนี่ยเขาจะใสๆนะครับ อืมแต่เขาปิ้นออกมาเองอะไม่ต้องดูอะ หมึกก็สุกได้ที่ดีแล้วนะครับ เอาขึ้นมาเลยดีกว่า นี่นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับสวยงามมากว้าว หมึกไข่ย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะไปทำน้ำจิ้มมามาดูน้ำจิ้มกัน นี่นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหมึกย่างนะครับแต่วันนี้เราจะมี ผักชีเนี่ยเป็นใบๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีกระเทียมดองนะครับและใช้ทั้งน้ำทั้งทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยพริกขี้หนู กระเทียม รากผักชี เกลือ น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง น้ำเชื่อม ก็ปั่นไม่ต้องแหลกนะครับเนี่ยแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็ตำได้นะครับแต่ว่าสีจะไม่เป็นแบบนี้นะครับสีจะคล้ำนะครับเพราะว่าสีแดงของพริกเนี่ยทำให้น้ำจิ้มของเราสีคล้ำเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานก็ตามชอบเลยนะครับ ก็ชิมแล้วก็ขาดเปรี้ยว เติมได้ นี่ครับมะนาวบีบเลย แต่ความเผ็ดนี่แน่นอนไม่ต้องพูดถึง กระเทียมดองนี่จะเป็นกระเทียมโทนนะครับใช้ซอยเอา จะได้เนื้อกระเทียมด้วยนะครับนี่ กระเทียมโทนนะครับกินแล้วคึกคักเลยนะครับนี่นะครับบำรุงร่างกาย เสร็จแล้วก็ใส่เลยนะครับใส่ในถ้วยน้ำจิ้มแบบนี้ผักชีนะครับเป็นผักชีใบผักชีหั่นนะครับอ่ะใส่ลงไป เสร็จแล้วก็คน น้ำจิ้มนี่ก่อนใส่กระเทียมดองและผักชีนี่ก็เอาไปเป็นน้ำยำได้นะครับน้ำยำมาตรฐานเลยแบบนี้ ต่อไปก็จะมาหั่นหมึกกันนะครับเอาหัวออกไปเลย นี่นะครับหัวไปเลยหัวนี้แล้วก็ผ่าครึ่ง จะได้กินกันง่ายๆปึ๊บโอเค ก็หั่นตามรอยบ้างเลยนะครับ ปึ๊บ หั่นได้ขาดนะครับนี่นะครับไข่แน่นๆจุกๆเลยแบบนี้เนี่ยแม่ค้าบอกมา นี่นะครับถ้าเขาสุกแล้วเขาจะใสนะครับถ้าเขายังไม่สุกเขาจะยังขาวๆอยู่ รวบเลยนะครับไปเลย เสร็จแล้วนะครับสำหรับหมึกไข่ย่างน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับนี่นะครับโอ้โหไข่หมึกเน้นๆแน่นๆใสๆนะครับแบบนี้เลยนะโอ้โหน้ำจิ้มนี่จนสุดติ่งเลยนะครับสุดซาดเลยนะครับแบบนี้ มาครับมา นี่นะครับ ไข่ แน่นๆโอ้โหแน่นมาก นี่แบบนี้เลยนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดโอ้โห ไปครับ อืม อืม ไม่ต้องจิ้มแล้วนี่เลยดีกว่าแบบนี้เลยนี่ แล้วก็ตักเลยดีกว่าโอ้โหแบบนี้เลยไปครับ อืม หมดหมึกไปครับ โอ้ วันนี้ก็ได้หมึกสดมานะครับบอกแม่ค้าเขาว่าจากได้หมึกไข่ไปทำคลิปโอ้โหแม่ค้านี่เลือกให้เลยนะครับแหมแบบไข่จุกๆล้นๆนะครับงั้นนี่นะครับก็ล้นแล้วนะครับถ้าหมึกสดๆดูนะครับเวลานี่นะครับหนังยังไม่ถลอกนะครับหนังยังอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหมึกไม่สดนี่ก็คือหนังถลอกนะครับก็หรือบางทีก็ไม่มีหนังแล้วอันนั้นคือหมึกหมึกไม่หมึกไม่สดนะครับไม่ต้องไปแช่น้ำเกลือไม่ต้องไปแช่อะไรอะขมิ้นสีดำอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยครับเหลืองๆไม่ต้องเลยนะครับนี่นะครับสดๆเลยนะครับนี่ครับมาดูครับอันนี้เราจะกินส่วนส่วนส่วนปลายของเขาเนี่ยนี่ไปไป